เที่ยวชุมชน
ยลวิถี
กับพวกเราที่นี่
ชุมชนบ้านแหลมสัก จังหวัดกระบี่ โอ้โห แหลมสักนี่ขึ้นชื่อถึงเรื่องความสวยงามจริงๆเลยนะ
นั่นแหละสมแล้วที่ขึ้นชื่อว่า ดินแดนทะเลสามด้านวัฒนธรรมสามสาย
แต่บ้านเราอะไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาตินะ เพราะว่าวัฒนธรรมของพวกเรายังสวยงามและเป็นเอกลักษณ์อีกด้วย
พูดถึงวัฒนธรรมแล้วมีใครรู้ไหมว่าวัฒนธรรมของชาติไหนเข้ามาก่อนกัน
ก็ต้องเป็นวัฒนธรรมของชาวจีนสิ เพราะว่าในราวศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบแปด เนี่ย ได้มีชาวจีนฮกเกี้ยนอพยพเข้ามาตั้งรากฐานกันที่ชายฝั่งด้านตะวันออก แล้วมีใครรู้ไหมว่าวัฒนธรรมไหนเข้ามาหลังวัฒนธรรมของชาวจีน
ก็ต้องเป็นวัฒนธรรมของคนแขกเรานั่นแหละ โดยที่มีชาวมุสลิมขึ้นเรือมาจากเมืองปารีสประเทศมาเลเซีย ก่อนจะมาขึ้นฝั่งและตั้งรกฐานณบริเวณชุมชนแหลมสัก
ส่วนชาวพุทธนั้นได้เคลื่อนย้ายถิ่นฐานมาจากทิศเหนือจนรวมตัวกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการแต่งงานข้ามกลุ่มผสมผสานกันแบบไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติ
การแบ่งแยกเชื้อชาติเนี่ยทำให้ทุกคนรวมด้วยช่วยกัน สร้างศาสนสถานที่เป็นเอกลักษณ์และแถมยังสวยงามอีกด้วย
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะสวยงามกันสักแค่ไหน
ไปกันเลย
มัสยิดซอลาฮุดดีน มัสยิดซอลาฮุดดีน หรือมัสยิดบ้านหัวแหลม ตั้งอยู่กลางชุมชนบ้านหัวแหลม เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิม เป็นที่ประกอบศาสนกิจ และที่รวมตัวกันยามมีกิจกรรมต่างๆของพี่น้องชุมชนบ้านหัวแหลม
ศาลเจ้าซกโปซีเอีย ศาลเจ้าเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี ตั้งอยู่บนเนินหันหน้าเข้าสู่ทะเล ศาลเจ้าแห่งนี้เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวจีน ที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาปักหลักกันที่นี่ เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นศูนย์รวมทางการศึกษาของคนไทยเชื้อสายจีนที่นี่
วัดมหาธาตุแหลมสัก หรือเดิมเรียกว่า วัดควนวิเวการาม มีความสงบร่มรื่น และสะอาด เหมาะสำหรับพุทธศาสนิกชน ผู้ต้องการหาที่สัปปายะสำหรับปฏิบัติธรรม
อันดามันโอบไว้ให้เป็นแหลม โกงกางแซมงดงามตามโขดเขา ภาพเขียนสีโบราณแต่นานเนา
คอยบอกเราว่าถิ่นนี้เคยมีคน ผืนดินนี้ร่มเย็นเป็นศรีศักดิ์ อัตลักษณ์บ่งบอกผลิดอกผล
ทั้งไทยพุทธ มุสลิมอยู่ปะปน กับเหล่าชนบ้าบ๋ามาช้านาน วัฒนธรรมสามสายได้หล่อหลอม
อย่างออมชอม ใจรวม ร่วมประสาน บรรพชนทำให้เห็นเป็นตำนาน เราลูกหลานแหลมสักจึงรักกัน